น้ำก็ติดกระดุมเม็ดแรกของน้ำก็คือน้ำตั้งใจและก็มีความพร้อมเรื่องนโยบายการไม่ซื้อเสียงนะคะ แล้วก็ไม่โกงกินและไม่หัวนี่คือเม็ดแรกของน้ำเม็ดที่สองวันนี้น้ำมาสมัครเพื่อรณรงค์ให้ชาวนครศรีธรรมราชเนี่ยได้รู้ว่านโยบายของทีมนครเข้มแข็งนะจะทำมาให้กับชาวนครศรีธรรมราชที่ยุติธรรมและก็โปร่งใสที่สุดงั้นหลังจากวันนี้เวลานี้ได้เบอร์หลังจากนี้ทางทีมนครเข้มแข็งจะรณรงค์เรื่องนโยบาย ความตั้งใจของเราที่อยากจะทำให้กับนครศรีธรรมราช หลักๆก็คือนโยบายพัฒนาเรื่องสังคม คนเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญหลักนโยบายทุกอย่างจะให้ความเป็นธรรมและโปร่งใสนะคะ แล้วก็เม็ดที่สองเสร็จแล้วรณรงค์เสร็จแล้วถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน วันที่ ยี่สิบสี่ เป็นหน้าที่ของประชาชนชาวนครศรีธรรมราชว่าจะเปิดโอกาสให้กับน้ำวารินชินวงศ์บริหาร จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเป็นองค์กรที่เป็นพี่ใหญ่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช น้ำอยากจะบอกชาวนครศรีธรรมราชว่าองค์กรนี้ใหญ่มาก ธงที่ใหญ่นี้ มันต้องมีวิสัยทัศน์แล้วก็ต้องขับเคลื่อนแบบยุติธรรม แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับคนนครทุกคน ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายทุกคนคือคนนครศรีธรรมราชทุกคนต้องมีโอกาส ทุกคนต้องได้ใช้งบประมาณที่มีความเป็นธรรมทุกคนต้องได้สปอตไลท์หากใครมีความดีมีใครมีความชอบใครมีความสามารถด้านไหนเนี่ย องค์กรบริหารส่วนจังหวัด ต้องเป็นสปอตไลท์ให้กับทุกคนชาวนครศรีธรรมราชน้ำไม่ได้พูดแต่เรื่องเศรษฐกิจนะคะเรื่องคนเป็นเรื่องที่เราต้องพัฒนาอย่างเร็วมาก โลกมันเปลี่ยนไปมากนะคะพี่น้องทุกคน พอโลกมันเปลี่ยนเราจะยืนจะย่ำจะทำอยู่เหมือนเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วเรามีความจำเป็นต้องมีคณะทำงานที่เป็นชุดหลายๆชุดชุดแรกก็คือเป็นชุดของผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนี้ที่เป็นคนเก่งดั้งเดิมของเราทั้งเรื่องวัฒนธรรมประเพณีเรื่องเก่งเรื่องเกษตรเก่งเรื่องเศรษฐกิจเก่งเรื่องภูมิศาสตร์เราต้องคีบไว้ทั้งหมด เลือกเทพเก่าๆของนครศรีธรรมราชมาร่วมเป็นทีมนครศรีธรรมราชของเรานะคะทีมนครเข้มแข็ง ชั้นที่สองก็คือเลือกคนเก่งรุ่นกลาง เข้ามาให้ความน้ำเป็นแค่ร่างทรงของคนนครศรีธรรมราชคุณเก่งเรื่องอะไรคุณมีความสามารถเรื่องอะไรคุณอยากขับเคลื่อนนครศรีธรรมราชให้เป็นยังไง ทีมนครเข้มแข็งชุดนี้จะเปิดโอกาสให้คนเก่งคนดีนครศรีธรรมราชมีโอกาสบริหารองค์กรบริหารส่วนจังหวัดทุกคนนะคะเรื่องที่สามเป็นเรื่องใหญ่มากนะมองว่าเป็นเรื่องคนรุ่นใหม่ และก็เป็นเรื่องคนผู้สูงวัยสองเรื่องเลยนะคะเด็กคนรุ่นใหม่และผู้สูงวัย เข้าสู่ยุคที่ทุกโลกทุกประเทศในโลกใบนี้เราเจอว่าอยู่ดีๆโลกของเราก็มีประชากรน้อยลงเกิดน้อยลง พอเกิดน้อยผู้สูงวัยเยอะนั้นเรามีความจำเป็นต้องมีนโยบายเร่งด่วนว่า องค์กรบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยต้องไปช่วยองค์กรน้องอบตหรือเทศบาลช่วยกันดูแลผู้สูงวัยให้เขามีคุณค่าให้เขามีศักยภาพให้เขาอยู่ได้แบบมีความปลอดภัยมีความสุขอนามัยที่ดีมีการรักษาของเขาถ้าเขาเป็นโรคเขาอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ย เราต้องต้องเข้าไปดูแลเขาเหล่านั้น ช่วงที่เด็กเด็กคือน้ำมองตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเกิดนะคะจนถึงเด็กอ่อนและเด็กเข้าโรงเรียนและเด็กที่ไม่ได้เรียนหรือเด็กที่มีความสามารถหลากหลาย โลกมันเปลี่ยนไปลูกหลานของเราไม่ใช่มุ่งเป้าแต่เรื่องเรียนเรื่องที่จะสอบเอ็นเรื่องที่จะเป็นนั่นเป็นนี่นะคะความสามารถของทุกคนในโลกใบนี้ มีความสำคัญมาก น้ำบอกว่าทีมของเราจะ เกลาจะเป็นสปอตไลท์จะเจียระไนให้พวกเขาเนี่ยได้ฉายแสงในรอบนี้ เรื่องกีฬาเรื่องวัฒนธรรมเรื่องดนตรีเรื่องศิลปะ โลกใบนี้ไม่ได้คนไม่ได้อยู่ดีกินดีเพราะว่าแค่เรียนเก่งในห้องเรียนนะคะ โลกใบนี้คนอยู่ดีกินดีเพราะว่าความสามารถที่หลากหลายมีอาชีพเป็นล้านที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น เราอาจจะได้คนที่เก่งๆและดีๆในนครศรีธรรมราช ชูให้ประเทศไทยเนี่ยเจริญได้อย่างหลายๆคนน้ำยกตัวอย่างเช่นนักกีฬาของเราอย่างวอลเลย์บอลเนี่ยปิยนุชแป้นน้อยเกิดที่ขอนหาด ไปเล่นวอลเลย์บอลระดับโลกเพราะอะไรเพราะเขาได้รับโอกาส แล้วยังมีคนแบบปิยนุชเล่นน้อยเนี่ยอีกเยอะมากเพลียวอัชราพรคงยศสองคนนี้เขาคนหนึ่งอยู่สีชนคนหนึ่งอยู่ขอนหาดเขาได้รับโอกาสตั้งแต่เด็กๆเขาทำให้เราเนี่ยภูมิใจเขาทำให้ประเทศภูมิใจแล้วเขาทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยอยู่ดีมีสุขได้โดยโดยมีความหลากหลายนั่นสิ่งนี้คือเรื่องเด็กนะคะเราต้องคัดกรองหาคนเข้ามาในกล่องในกล่องว่ากล่องนี้คุณมีความสามารถเรื่องอะไรกล่องนี้คุณมีความแล้วเราจะช่วยเขา ชูเขายกเขาสนับสนุนเขาให้เขาได้มีโอกาสเหมือนกับทุกๆคน เรื่องที่สามนะคะเรื่องคนเจนกลางนะคะเจนกลางเรายอมรับว่า โลกใบนี้ไม่จำเป็นต้องไปอยู่กรุงเทพโลกใบนี้ต้องไปไม่จำเป็นต้องอยู่เมืองนอกต้องรวยแล้วนะหรือสำเร็จแล้วนะคะอยู่ที่ไหนก็ได้เราประสบความสำเร็จเรื่องอาชีพได้แน่นอน แค่นครศรีธรรมราชคือเมืองโอกาสของคนรุ่นใหม่หรือเปล่า เมืองนครศรีธรรมราชคือเมืองโอกาสของคนรุ่นใหม่หรือเปล่า เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ทำมาหากินหรือเปล่า เป็นเมืองที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเจริญได้หรือเปล่า มันต้องดีกว่านี้นะมองว่านครศรีธรรมราชต้องดีกว่านี้เพราะคนนครศรีธรรมราชเนี่ย เป็นคนเก่ง โดย ดี เอ็น เอ นครศรีธรรมราชนะมองเลยน้ำต้องกีฟนะคะนครต้องมาก่อนคำว่านครต้องมาก่อนคนนครต้องได้ก่อน คนนครต้องมีโอกาสเป็นคนนครต้องมีความหวังและเป็นโอกาสของนักธุรกิจคนรุ่นใหม่กลับบ้านมาช่วยกันพัฒนานครศรีธรรมราชให้เจริญและรุ่งเรืองร่ำรวยมีความสุขเหมือนอดีต ที่นครเคยเป็น ขอบคุณค่ะ
วางไทม์ไลน์ในการใช้เวลาตรงนี้จนถึงวันสมัครยังไงบ้างในการพบปะหรือว่าการสื่อสาร
ก็ มากที่สุดก็ก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะมีเวลาน้อยแต่จะเร่งที่สุด สิ่งที่น้ำต้องทำวันนี้ก็คือทุกอำเภอน้ำต้องได้ลงนะคะทุกอำเภอแล้วก็พยายามปราศัยย่อยนะคะปราศัยย่อยบอกกันตรงๆว่าเราจะมาในธีมนครเข้มแข็งเริ่มเข้มแข็งตั้งแต่เม็ดแรกนะคะตั้งแต่เริ่มหาเสียง ไม่ซื้อเสียงไม่จ้างรักนะคะไม่จ้างกา ไม่จ้างรักไม่จ้างกาอยากให้คนนครมีศักดิ์ศรีเลือกน้ำด้วยความรู้สึกว่าคุณอยากให้น้ำมาเป็นผู้นำเมืองนี้ รับธงไปบริหารพี่ๆทุกคนเมืองนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราจะพยายามไม่มีการระดมแต่จะพยายามวิ่งไปหาประชาชนทุกพื้นที่ให้ดีที่สุดให้มากที่สุดให้เร็วที่สุด
ขอบคุณครับ
วันนี้กำลังใจมากันเยอะเลย
คิดว่าหมัดเด็ดที่จะรัดใจพี่น้องชาวนครให้เลือกคุณน้ำคืออะไรคะ
ยังไงนะคะ
หมัดเด็ดที่จะพิชิตใจชาวนคร
เม็ดแรกของเราเลยนะคะเม็ดแรกของเราต้องเล่าเลยว่าเม็ดแรกของน้ำนะน้ำมองว่าถ้าไม่ซื้อเสียงไม่โกงกินไม่หัว นครศรีธรรมราชก็มีโอกาสแล้วนะคะเม็ดแรกของเรานะคะเราไม่ซื้อเสียงไม่ไปโกงกินไม่กอบโกยและไม่หัว ทุกคนเป็นคนนครศรีธรรมราชจะมีโอกาสกับเมืองนครศรีธรรมราชเท่าเทียมกันและเป็นธรรม
ค่ะ เชิญชวนให้เลือกหน่อยค่ะ
ก็อยากให้คนนครศรีธรรมราชให้โอกาสน้ำวารินชินวงศ์นะคะ น้ำตั้งใจมาก และน้ำอยู่เมืองนี้มาตลอดเวลาไม่เคยไปอยู่เมืองไหน ไม่เคยออกไปจากนครศรีธรรมราชในห่วงเวลาตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้นะคะ อยากให้คนนครศรีธรรมราชมีความตั้งใจ เลือก ด้วยคนนครศรีธรรมราชด้วยความรู้สึกอยากให้ช่วยกันศึกษาเราว่าเรามาไม่เหมือนเดิม เรามาไม่เหมือนเดิมอาจจะไม่แนวเดิมนะคะแต่อยากให้เปิดใจ ศึกษาทีมของน้ำนะคะศึกษาทีมของน้ำศึกษาน้ำศึกษานโยบายหลายคนอาจจะพูดว่าพูดยังไงก็ได้แต่น้ำว่าอดีตมันเปลี่ยนกันไม่ได้นะคะลองศึกษาอดีตน้ำก่อนก็ได้ แล้วตัดสินใจอยากให้ให้โอกาสน้ำอยากได้ธงนี้ น้ำอยากได้ธงนี้มากนะคะ ไม่ใช่น้ำอยากได้ธงนี้เพื่ออยากจะเด่นดังอยากมีอำนาจอยากมีเงินหรืออยากมีบารมี น้ำอยากได้ธงนี้ไปเป็นร่างทรงให้ชาวนครศรีธรรมราชทุกคนนำธงนี้ ไปเพื่อให้ชาวนครศรีธรรมราชได้มีโอกาสมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะ